สวัสดีค่ะ หน้านี้หน้าเบอร์รี่นะคะ หรือว่าหน้าหม่อน เห็นไหมคะ ลูกหม่อนกำลังสุกเต็มเลย เต็มต้นเลย วันนี้คุณจันนะคะ จะพาทำแยมลูกหม่อนนะคะ นี่ค่ะ เก็บไว้เลย ถ้าเราเก็บดำหมดเลยอะแยมจะหวานมากนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามีปลายแดงๆหน่อยนึง เห็นไหมคะ แยมจะมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆ อร่อยนะคะ จันก็จะเก็บเป็นพวกแดงด้วยดำด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะเลย อันนี้เก็บหลายรอบแล้วนะคะ แดงเต็มต้นเลยค่ะ สวย ค่ะ พอเราเก็บเบอร์รี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องเอาขั้วของเบอร์รี่ออก นี่ขั้วสีดำสีเขียวๆตัวนี้นะคะ ใช้ตอนแรกใช้เล็บนะคะ ใช้เล็บแล้วมันเจ็บมาก ถ้าสมมติใครมีเล็บใช้เล็บนะคะ แต่ถ้าไม่มีเล็บใช้แหนบ แต่แหนบต้องเป็นแหนบที่สะอาดล้างแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งซื้อใหม่ มันก็เลยแบบปลอดภัยอยู่นะคะ ก็ดึงออกแค่นี้นะคะ เอาออกให้หมดนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยสำคัญสุดนะคะ ถ้าสมมติว่าเรากวนแล้วยังมีตัวเนี้ย ตัวเนี้ยจะทำลายการกินแยมของเรามาก นี่แบบนี้อร่อย เห็นไหมคะ มีดำแล้วก็มีแดง มันจะเปรี้ยวๆ อร่อยมากนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด แป๊บเดียวเองค่ะ ไม่นานหรอก อันนี้คือที่เอาเอ่อขั้วออกหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เอาออกหมดแล้ว นี่เราก็จะมาเตรียมการล้างนะคะ นี่นะคะ อันนี้ อันนี้ล้างน้ำที่สองแล้วนะคะ ล้างแล้วก็พักไว้ ล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่ามันจะมีพวกฝุ่นพวกเอ่อคราบอะไรต่างๆ อยู่ที่เนี่ย เนี่ยพักให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนำไปใช้นะคะ พักให้เขาสะเด็ดน้ำก่อน ค่ะ หลังจากที่เราล้างน้ำแล้วก็ทำให้เขาสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามาเตรียมลงเตานะคะ ตัวนี้หนึ่งส่วน ตัวนี้ครึ่งส่วนก็คือน้ำตาลห้าครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ตัวเบอร์รี่ตัวนี้หนึ่งกิโล ใส่เข้าไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็คนให้เขาผสมให้เขาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โอเค รุนแรงไปหน่อยขอโทษทีค่ะ โอเค พอได้อย่างนี้นะคะ เปิดไฟค่ะ ไฟเราใช้ประมาณไฟกลางๆนะคะ แล้วก็คนเขาพยายามคนเขาให้ตลอดเวลานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้างล่างอ่ะ มันจะไหม้ นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะอันนี้ประมาณห้านาทีผ่านไปนะคะห้านาทีผ่านไปก็จะได้ประมาณนี้แหละ นะคะจะพยายามบดให้เขา เอาน้ำของเบอร์รี่อะค่ะออกมานะคะช่วยให้น้ำตาลทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ นี่ นะคะ ไฟยังไม่ได้ปรับเลยนะคะยังใช้ไฟกลางปกตินะคะ เห็นไหมคะ น่ากินมากเริ่มละ เริ่มดูดีแล้วนะคะเริ่มสวยงามมาก นะคะเดี๋ยวขอคนไปอีกสักประมาณสิบนาทีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจับเวลาไว้ให้ว่าประมาณเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบนาทีผ่านไปนะคะน้ำเยอะมากอันนี้ไม่ได้ใส่น้ำเพิ่มนะคะแต่เป็นน้ำของเบอร์รี่ที่เขาออกมาจากตัวเบอร์รี่เลยนะคะเราจะเคี่ยวให้น้ำตัวนี้หนืดเพื่อที่จะได้ใช้เป็นแยมได้อะค่ะเคี่ยวให้น้ำเขาระเหยออกไปให้หมดนะคะเพื่อเขาจะได้เหนียวเหนียวแล้วก็ใช้งานได้ นะคะยี่สิบนาทีแล้วนะคะเดี๋ยวจับเวลาต่ออีกค่ะ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ น้ำเริ่มระเหิดละแล้วทีเนี้ย จะใส่น้ำผึ้งนะคะประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน้ำผึ้งใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ว่าจะใส่เพราะว่า จะกันการตกผลึกของ แจมเรานะคะเดี๋ยวไม่งั้นมันจะเป็นน้ำตาลเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ นะคะใส่ให้เขาได้นิดนึงที่จริงเราต้องใส่ไซรัปเข้าไปนะแต่ถ้าเราไม่มีไซรัปเราก็ใช้น้ำผึ้งเพราะมัน homemade เราก็ใช้ของเราปกติเลยมีอะไรก็ใส่นั้นไม่มีก็ไม่ใส่นะคะแล้วก็พอนิดนิดนึงนะคะพอดีแอบชิมเมื่อกี้หวานมากเพราะว่าเบอร์รี่อ่ะหวานมากเก็บตอนที่เขาสุกเลยค่ะมันหวานมากเกินไปใส่เกลือ ประมาณนิดนึงนะคะหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็คนต่อไปค่ะ สำเร็จแล้วยังไงเดี๋ยวเอามาโชว์แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอบคุณก่อน ได้แล้วนะคะได้แล้วนะอันนี้สี่สิบนาทีนะคะรวมๆแล้วสี่สิบนาทีตอนนี้แยมข้นหนึ่งดีมากเห็นไหมคะเดี๋ยวโชว์สีก่อนดูในกระทะสีดำใช่ไหมคะแต่ตัวนี้สีเหมือนเลือดเลยสีแบบ นะคะแต่มากแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูแจมก่อน เนี่ย ข้นมากนะคะบางคนเขาปั่นก่อนค่อยเอามาทำนะคะแต่ว่าคุณจันไม่ชอบคุณจันอยากกินแบบเป็นตอน <laughs> โคราชนะคะเรียกตอนได้ละปิดไฟ โอเคปิดไฟทีนี้ก็พักให้เขาเย็นนะคะแต่ว่าพยายามคนก่อนนะคะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะพอเวลาเขาไอ้ข้างล่างมันยังร้อนอยู่ใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าเราไม่คนจนกว่าเขาจะคลายความร้อนนิดนึงอะค่ะข้างล่างมันจะไหม้นะคะคนให้เขาคลายความร้อนหน่อยนึงนะคะแล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นธรรมชาติของเขาเลยแล้วพออพอเขาเย็นปุ๊บเราก็มาใส่ขวดนะคะเดี๋ยวตอนนี้กำลังพักขนมปังไว้เดี๋ยวอบเสร็จยังไงเดี๋ยวเอามาถ่ายให้ดูนะคะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมีคนคอยการันตีอยู่ค่ะ นะคะ เรียบร้อยนะคะแจมเอาใส่ขวดโหลไว้ นะคะแล้วก็แช่ตู้เย็นได้กินเป็นเดือนเลยค่ะได้เต็มเลย นะคะไม่ได้ชั่งน่าจะประมาณเดี๋ยว ลองดูก่อนนะคะ โอเค พันสามร้อยแปดสิบหก น่าจะอยู่ประมาณแปดร้อย แปดร้อยกรัมนะคะ ทำได้แปดร้อยกรัม โอเค ทีนี้ลองมาดูนะคะ อันนี้ขนมปังเพิ่งอบนะคะ เพิ่งอบเมื่อกี้เพิ่งเสร็จ นี่สวยเลย ใช้โชกุปันนะคะ ในการทำนะคะ โอเคนะคะ ลองหั่นดูก่อน ขนมปังอุ่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมามาราดแยมดูนะคะ อุ้ยนิ่มมาก นิ่มมากนะคะ นี่นิ่ม แล้วก็จะดึงตัวนะคะ ดูความนิ่มของเขานะคะ นี่อบเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะได้เนื้อแบบหนืดแบบเป็นแยมที่แบบสวยงามมากนะคะจะบอกว่ากินเนี่ยมีกลิ่นน้ำผึ้งหอมๆนะคะ น้ำผึ้งหอมอ่อนๆเลยแหละ ว้าว ขอแค่นี้ก่อน เพราะว่าเป็นคนที่ชอบแจมประมาณเนี้ยนะคะ หรือทำเป็นโทสต์ก็ได้ แล้วก็ใส่แจมไป นี่ค่ะ พร้อมนะคะ น่ากินมาก แล้วก็เป็นชิ้นด้วย เป็นชิ้นแบบนี้จะอร่อย <laughs> โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวแนะนำวิธีการทำเค้กเบอร์รี่ เพราะเรามีเบอร์รี่เหลือเยอะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวลงให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย